สวัสดีครับ นี่คือควันหลงมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน มวยไทย7สีอาทิตย์นี้ขอบอกว่าเป็นมวยไทย7สีนัดประวัติศาสตร์ มวยไทย7สีชกกันถึง7คู่ โอ้โห โดยปกติชกกันแค่6คู่ มวยมี6คู่ ต้องสำรองคู่7นี่คือมวยไทย7สีนัดประวัติศาสตร์ วันนี้หงแดงต้องขอชมโปรโมเตอร์เดียโปรโมเตอร์ชุนทีมงานเกียรติเพชรทุกคนนะ วันนี้ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีมากๆ เวลาการถ่ายทอดสดนะเหลือบานเบิก คู่1คู่2น็อกคู่3น็อก คู่4ในเวลาคู่เอกนะชกกันสนุกดูเดือด คู่5น็อกคู่6น็อกต้องเตรียมคู่7เข้ามา วันนี้เป็นมุมมองของโปรโมเตอร์หงแดงมองว่าโปรโมเตอร์มีความพร้อมศักยภาพถึง นี่คือมวยเวทีมาตรฐานมวยเวทีใหญ่ เวลาถ่ายทอดสดเหลือเยอะต้องสำรองคู่มวย หงแดงได้เข้าไปคุยกับโปรโมเตอร์เดียนะบอกว่าคู่1คู่2น็อกเนี่ยต้องสำรองคู่7ไว้โปรโมเตอร์เดียจัดไปเลยโปรโมเตอร์เดียบอกว่าเตรียมไว้หมดแล้วครับพี่ วันนี้พร้อมถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องดันคู่7ขึ้นมาชกวันนี้พร้อมทุกอย่างนี่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของโปรโมเตอร์ ทีมงานเกียรติเพชรทุกคนหงแดงขอยกโป้ให้เลย มาที่ควันหลงมวยไทย7สีวันนี้บทวิเคราะห์หงแดงนะ เข้า3คู่มวยที่อยู่ในลายถ่ายทอดสดเนี่ย1 2 3 4เนี่ยเข้า3คู่พลาด1คู่พลาดไปที่คู่1ไปที่คู่1นะคู่1บุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มเจอเพชรเจ็ดสีเกียรติหมู่4มวยคู่นี้ราคาข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมา ในมุมมองของเซียนมองว่ามวยคู่นี้เบียดบุเรงนองก็ใจไม่ดี ขณะที่เพชรเจ็ดสีก็แรงขึ้นมา มวยคู่นี้วันนี้นะเป็นเพชรเจ็ดสีตื่นเวที มวยคู่นี้เป็นเพชรเจ็ดสีตื่นเวทีนะแข้งซ้ายเพชรเจ็ดสีนี่ออกได้ดีมากๆแต่ขณะที่ฮุกซ้ายของบุรีนองก็ไม่ธรรมดาโอ้วันนี้ฮุกซ้าย ส่งเพชรเจ็ดสีหล่นลงให้กรรมการนับ8สุดท้าย ฮุกซ้ายอีกทีหนึ่งนะเพชรเจ็ดสีทิ้งตัว วันนี้ขอบอกว่าเพชรเจ็ดสีหนึ่งนะตื่นเวที วันนี้ไม่เคยชกถ่ายทอดสดที่ช่อง7ตื่นเวที วันนี้แพ้น็อกในยกที่1บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีหงแดงพลาด1ตัวไม่ว่าอะไร มาที่คู่2คู่2ฟิล พรัญชัยเจอกับ1สยามสเดชพันธ์ มวยคู่นี้เรทเปิดฟิลต่อรองนะหงแดงให้รองไปที่1สยาม วันนี้ถ้า1 2 3ฟิลต่อยไม่หลับไม่หล่น หงแดงมองว่า 4 5 1สยามดูดีกว่า แล้วก็วันนี้1สยามดูใหญ่กว่าลอยกว่า วันนี้อาศัยรูปร่างที่ใหญ่กว่าลอยกว่า ความยาวของอาวุธ วันนี้ จัดการเก็บฟิล ผ้าใบเบรก คอมแพค ในยกที่1โอ้โหขอบอกว่าวันนี้ หนึ่งสยามทำได้ดีมากๆบทวิเคราะห์มวยไทย7สีหงแดงเข้า1คู่แล้ว มาที่คู่3คู่3เนี่ยเพชรกล้าอินไฟสไตล์เจอแสนวริศซุปเปอร์เล็กมวยไทย หรือแสนเอกหนุ่มบางกะดี มวยคู่นี้มีคิวชกกันอาทิตย์ หน้าเนี่ยที่ราชดำเนินแต่วันนี้ถูกดันมาชกเป็นรองคู่เอกที่ช่อง7หงแดงให้อยู่ไปที่เพชรกล้ามองว่าเพชรกล้านะ วันนี้สรีระรูปร่างดูดีกว่า ขณะที่คู่ต่อสู้เดินทางไกลจากบุรีรัมย์ซ้อมบ้านนอกนะ การเดินทางมาจากบุรีรัมย์แล้วมาทำน้ำหนักที่ช่อง7กล้ามเนื้ออาจจะไม่พร้อมอาจจะเกิดการล้า แล้วที่สำคัญแสนวริศหรือแสนเอกเนี่ย ชกกลางคืน วันนี้มาชกกลางวันหงแดงมองว่าปัญหาเยอะ ยกหนึ่งก็ ทำได้ดีพอสมควรมายกสองเป็นเพชรกล้านะ วันนี้โชว์ skill โหดโอ้โหวางแข้งขวาโชว์ศอกวันนี้เพชรกล้าทำได้ดีมากๆโชว์ศอกวันนี้เบอร์เรทเพชรกล้าต่อ 5-3 วันนี้หงแดงให้อยู่ที่เพชรกล้าวันนี้มีลูกศอกอาวุธคมนะโอ้ยทุกอย่างนี่หวังผลได้วันนี้เพชรกล้า ได้ศิลปะยอดเยี่ยมได้เงินพิเศษอีกหลายสตังค์ วันนี้บทวิเคราะห์มวยไทย7สีหงแดงเข้าแล้ว2คู่ มาที่คู่เอก คู่เอกเดโชสิงห์มาวินเจอเพชรวิชัยชออาจารบุญ 130.5 เรทเปิดเดโชต่อ 11-8 หงแดงให้อยู่ไปที่เดโชตั้งแต่ไก่โห วันนี้นะ โปรโมเตอร์แม็กจันดี โทรมาหาหงแดงบอกว่าพี่หงแดงชอบใครคนนี้หงแดงบอกว่า ชอบ เดโช โปรโมเตอร์แม็กก็ถามบอกว่าทำไมถึงชอบเดโชหงแดงชอบเดโชตรงที่หนึ่งมีอาวุธนำ มีหมัดมีแข้ง แล้วอีกอย่างเร็วกว่า วันนี้มองว่าเดโชดูเร็วกว่าดูคล่องตัวกว่าอาวุธความหนักแรงอาจจะเป็นรองนะแต่ความคล่องตัวความเร็วเนี่ย มันช่วยให้เดโช สามารถควบคุมเกมการแข่งขันได้ แล้วสุดท้ายวันนี้เดโชก็เบียดเฉือนชนะเพชรวิชัยชออาจารบุญสนุก แล้วได้เป็นคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์ โอ้มวยไทย7สีวันนี้ใส่กันยับเลย3คู่แรกน็อกต่อยกันแค่4ยก มาถึงคู่5คู่5นี่นะ ยอดเปรมชัยเจอใจถึง104ยอดเปรมชัยนี่จากตรังนะไม่เคยชกเมืองกรุงเลย ขณะที่ใจถึงนี่ชกช่อง7 3ไฟแล้วชนะรวด วันนี้ยอดเปรมชัยเก็บใจถึงในยกที่2โอ้ยกที่2ขณะที่เพชรวิเศษเจอแก้วมรกต เป็น เพชรวิเศษนะ เก็บแก้วมรกต ในยกที่2เหมือนกัน โอ้โหต้องดันคู่7ขึ้นมาชกอ่ะ ต้องดันคู่7ขึ้นมาชก อีก1คู่แล้วก็ถือว่าเป็นคู่ประวัติศาสตร์คู่7เนี่ย จับเขาเรียกภาษาลาวเขาเรียกว่าจับจูดใส่กันนะจับจูดใส่กัน ซ้อมรอรายการอยู่ สิงห์พยัคฆ์นิติศักดิ์สตูลนะเจอกับ ดาฟี่สอเดชฟัน โอ้ยมวยคู่นี้ชกสนุกนะชกสนุก เป็นดาฟี่นะอาวุธดูเยอะกว่า ต่อยหล่นศอกคม ขณะที่สิงห์พยัคฆ์ ดักสัตว์ซ้ายหน้า แข้งขวา หลบหลีกเก่ง ครบ5ยกสิงห์พยัคฆ์เบียดเฉือนชนะคะแนน เหลือเวลาถ่ายทอดสดอีกประมาณ 5-6 นาที โอ้โหวันนี้ มวยไทย7สีชก7คู่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์มวยไทย7สี วันนี้แต่ละคู่นะสู้กันถึงดีกา แพ้น็อก5คู่ไม่ว่ากันนะมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ เราไม่ว่ากันอะไรก็เกิดขึ้นได้มวยนะเดินเข้าไปชนศอกชนหมัด แพ้น็อกหลับหล่นได้เหมือนกัน นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่9ประวัติศาสตร์ชก7คู่ต้องชมโปรโมเตอร์เดียทีมงานเพชรเกียรติเพชร วันนี้ standby คู่7นะ ตั้งแต่คู่2โดนน็อก standby ใช้เวลา standby ประมาณสัก1ชั่วโมงครึ่งนะ การเตรียมตัว1ชั่วโมงครึ่งได้คู่7มาให้หมอตรวจมาพันมือมานวดน้ำมัน โหถือว่าสุดยอดมากๆหงแดงขอชมทีมงานเกียรติเพชรทุกคนโดยเฉพาะโปรโมเตอร์เดีย คุณไกรวจักรวุฒิออุดร ทีมงานหมู่บ้านพลเมืองทุกคนทำงานได้ดีมากๆวันนี้ขอชมเลย นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่9มิถุนายน ถือว่าเป็นควันหลง มี บท มีคอมเมนต์เด็ดๆคอมเมนต์ดีๆเสิร์ฟส่งตรงให้ FC ได้รับทราบรับฟัง วันนี้หมดเวลาขอลาไปก่อน ก่อนจากกันขอให้ FC หงแดงนะ โชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ